โอ้ลูกไส้อาบน้ำมันจะเหลียวพี่น้องทาจนตะบกหุ้งค่ายเครื่องหมดแล้วมุเจ้า อันนี้แคบหมูพี่น้องบ่ออกจากถุงแล้วมันสีจืด โอ้ขนมเส้นรอบนี่ไหมพี่น้องเบิ่ง แซ่บแห้งพี่น้องอยากแบบจังสีน้ำลายแตกคิดพอขนมเส้นเหนียวคักหลายมาพี่น้องมา เดี๋ยว ใส่น้ำปลาจักบาทโอ้คัก มื้อนี่ เอายับจักบาทพี่น้องเอาไม่เปิดไป สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมัสขู่ทุกคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้ามื้อนี้พามากินตำกุ้งสดหลายมื้อแล้วพี่น้องไม่ได้กินตำบักหุ่งกุ้งสดใส่สตอพี่น้องแล้วก็ขนมเส้น ขนมเส้นเหนียวดีดีนี่แม่อ่อนซ้อนเส้นนิดหน่อยไหมพี่น้องรอบนี้มาแซ่บค่ะ ซิมขนมเส้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำลายมันแตก สวัสดีเนาะ ป้าดโถมาคักเลย อ่ะ แซ่บแห้งพี่น้อง ก็ผักขวบพี่น้องเมืองผักขวบ ส่วนใส่ตัวไป กุ้งสด ผักยังก่อนเนี่ยพี่น้อง โอ้แซ่บคักเทิงเผ็ด น้ำโอเจาะครับโอ้ โหน้ำลายหัวแตก เสือลายตัวนี้ออกกล้องดูดู ใส่แล้วก็ซักพี่น้องมันมี3ตัว ค่ะละค่ะ <laughs> ใส่แล้วซักก็พี่น้องเลย ค่ะจ้า ผักคอส ห่วย รสชาติก็คล้ายๆผักสลัดนะพี่น้อง ค่ะล่ะค่ะ คล้ายๆผักสลัดเนี่ยจะมาแซ่บกว่าบ่หึ่น ฟาดไปพี่น้องฟาดไป โอ้ มาบักพริกแม่ เผ็ดแสบคอพี่น้องบักพริก เผ็ดกินก็บ่ได้บัดเนี่ย อ๋อฮะ ว่าจั่งใดคือสิกินได้พี่น้องเผ็ดแท้ โอ้ ตายตายตาย เผ็ดพี่น้อง พี่น้องมันเผ็ด โอ้ ก็เผ็ดกันแต่ว่า ตำบักพริกแหลกโพดบ่เหรอ ตายมึงเนี่ย เพิ่มเสร็จก็ เผ็ดพี่น้องโอ้บ่ไหวอีหลี สิเศร้า บ่หมดพี่น้อง เผ็ดยัง เผ็ดจนกินบ่ได้โคกเนี่ย เบิ่งเบียง สีพี่น้อง โอ้ ฝากไปเบิ่งไปแยงแฟนเพจ Facebook ให้เบิ่งนำแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดเผ็ดจนเสียงมันแหบแห้งพี่น้อง ขี้มูกน้ำหูน้ำตาสิออกไปได้เดี๋ยวนี้ เผ็ดจนแบบว่า ซ่าไหมปาก นั่นแหละค่ะ แฟนเพจ Facebook WernWoei Family อีกหนึ่งช่องทางค่ะพี่น้อง ไปฝาก ไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เบิ่งนำแหน่ค่ะเด้อ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube พ่อพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เบิ่งนำแหน่พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ พี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เวิร์นไปแล้วพี่น้อง เวิร์นเผ็ดแฮงแฮงหมู่เจ้า โอ้ กินก็บ่ได้ เอาเผ็ดกินบ่ได้โคกนี่ ใส่บักพริกสีคือยังหน่อยๆ แต่ว่ากะเผ็ดพี่น้อง มันเผ็ด มันตำแหลกเห็นไหม ตำแล้วตำอีก ตำแล้วตำอีก แล้วตำบักยั่วบักพริกอะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ แมวมาแมวเผ็ดมากเลย โอ้ กินก็ไม่ได้โคกนี้